สุดยอดเหล่านี้เป็นเพื่อนให้ความรู้สึกสดใสให้กับคุณ การเปิดเผยข่าวเกี่ยวกับ Galaxy S26 Series ที่มีความสนุกสนานมากมาย ทุกคนรอคอยกันเหล่านี้มายาวนานพอที่ได้รับข่าวเกี่ยวกับการอัปเกรด RAM LPDDR5X ที่มีความเร็ว 17Gbps ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นอีก 10%จากรุ่นที่มีก่อนนี้ ซึ่งเป็นความสนุกสนานใหม่ๆ ที่จะมาให้กับคุณ เพื่อนที่ติดตามการเปิดเผยข่าวเกี่ยวกับ Samsung คงทราบว่าเกี่ยวกับ Galaxy S26 Series ทุกรุ่นจะใช้ RAM LPDDR5X ที่มีความเร็วสูงสุด 17Gbps และเริ่มต้นที่ 12GB ซึ่งเป็นความสนุกสนานใหม่ๆ ที่จะมาให้กับคุณ เพื่อนที่ติดตามการเปิดเผยข่าวเกี่ยวกับ Galaxy S25 Series คงทราบว่าเกี่ยวกับรุ่นที่มีก่อนนี้มีความเร็ว RAM 9 6Gbps ซึ่งเป็นความเร็วที่เป็นการเพิ่มขึ้นอีก 10%จากรุ่นที่มีก่อนนี้ ซึ่งเป็นความสนุกสนานใหม่ๆ ที่จะมาให้กับคุณ RAM LPDDR5X ที่ใช้ใน Galaxy S26 Series ถูกเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2012 ที่มีความเร็ว 8 5Gbps และเริ่มอัปเดตให้เร็วขึ้นในปีก่อนที่มีความเร็ว 9 6Gbps ซึ่งเป็นความสนุกสนานใหม่ๆ ที่จะมาให้กับคุณ แต่ก่อนหน้า Samsung ก็มีการเปิดตัว RAM LPDDR6 ที่มีความเร็ว 17Gbps และประหยัดพลังงานลงอีก 25%ซึ่งเป็นความสนุกสนานใหม่ๆ ที่จะมาให้กับคุณ สำหรับ Galaxy S26 Series หรือล่าสุด เผยว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้ารอลุ้นกันว่า นอกจากแรมที่เร็วขึ้นนี้เราจะได้เห็นอะไรที่อัปเกรดขึ้นอีกบ้างเนอะ ที่มา GSM Arena https://www.gsmarena.com/samsunggalaxy26 settingfasterm_new-70265.php